CIB รวบนักต้มตุ๋นหลอกขายที่ดินทิพย์ในพื้นที่ลพบุรีมีผู้เสียหายเกือบร้อยราย 30 มกราคม 2568 ตำรวจกองปราบปรามร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาชายอายุ 55 ปี ตามหมายจับศาลจังหวัดลพบุรี ฐานร่วมกันฉ้อโกงทรัพย์ประชาชน โดยจับกุมได้บริเวณอาคารจอดรถโรงแรมแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สืบเนื่องจากประมาณปลายปี พ.ศ. 2564 มีผู้แอบอ้างเป็นนายหน้าของนายทุนชาวจีนเจ้าของที่ดินจำนวน 773 ไร่ ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี และได้หลอกลวงแบ่งเป็นแปลงขายที่ดินดังกล่าว โดยมีผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ลงประกาศขายที่ดินผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ จนมีประชาชนหลงเชื่อเป็นจำนวนมากต่อมาเมื่อประมาณปลายปี พ.ศ. 2565 กลุ่มผู้เสียหายที่หลงเชื่อซื้อที่ดินดังกล่าวไม่สามารถขอบ้านเลขที่เพื่อขอสาธารณูปโภค และยังถูกเจ้าของที่ดินแจ้งความในข้อหาบุกรุก จึงได้ทราบว่าถูกหลอกลวง กลุ่มผู้เสียหายจำนวน 89 รายจึงได้รวมตัวกันเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสภ.พะเนียดจังหวัดลพบุรีต่อมาพนักงานสอบสวนสภ.พะเนียดรวบรวมพยานหลักฐาน ขออนุมัติศาลจังหวัดลพบุรีออกหมายจับผู้ต้องหา2รายและจากการตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่าผู้ต้องหารายนี้มีประวัติถูกดำเนินคดีหลายคดี และหลบหนีไปในหลายจังหวัด หลังจับกุมได้ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา จากนั้นจะมีการนำตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.พะเนียดจังหวัดลพบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป